คราวนี้ตอนนี้ทุกท่านรู้แล้วว่าการคิดค่าเสื่อมราคาคือเอาราคาทุนลบราคาซากหารอายุการใช้งาน คราวนี้แล้วมันจะคิดค่าเสื่อมราคายังไงผมตั้งโจทย์ให้ดูเลยแล้วกัน โจทย์และโจทย์ของผม ยกตัวอย่างเช่น ซื้อ หนึ่งมกราคม ปี เอ็กซ์ สี่ ปี เอ็กซ์ สี่ นะ ผมไปกิจการ ซื้อ อาคาร ราคาทุน สองแสน บาท มีอายุ ห้า ปี ราคาซาก ห้าหมื่น บาท เนี่ยโจทย์แค่นี้ เขาให้เราคิดค่าเสื่อมราคาตอนสิ้นปี คิดได้ไหมฮะ สิ้นปีก็คือสิ้นปี เอ็กซ์ สี่ ใช่ไหมก็ได้มาเมื่อปี เอ็กซ์ สี่ เอง คิดยังไงล่ะค่าเสื่อมราคาตอนสิ้นปี เอ็กซ์ สี่ อ๋อมีสองเครื่องเลยนะ เราก็เอาอย่างนี้ไง ก็เอาราคาทุน สองแสน ลบราคาซาก ห้าหมื่น หารอายุการใช้งาน ห้า ปี ก็จะได้เป็นค่าเสื่อมราคาก็คือเท่าไหร่ แสนห้าหารห้า สามหมื่น สามหมื่นบาท ต่อปี ดังนั้นเป็นยังไงต่อฮะ พอเราได้ค่าเสื่อมราคาแล้วเนี่ย เราจะต้องมาลงบันทึกบัญชีปรับปรุงสิ้นปีใช่ไหม ดังนั้นณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี เอ็กซ์ สี่ ลงบัญชีปรับปรุงนะ อันนี้คือเข้าสู่ point นะ ลงบัญชีไงปรับปรุงสิ้นปี เมื่อได้ค่าเสื่อมราคาปีนี้มา เราจะเดบิตด้วยค่าเสื่อมราคา อาคาร และเครดิตด้วยค่าเสื่อมราคาสะสม อาคาร ด้วยยอด สามหมื่น บาท เป็นแบบนี้เลย ตายตัว ตายตัวหมายความว่ามันจะต้องเดบิตด้วยคำว่าค่าเสื่อมราคา แล้วก็ระบุตัวสินทรัพย์นี้ไป แล้วเครดิตด้วยคำว่าค่าเสื่อมราคาสะสม แล้วก็ระบุราคาสินทรัพย์นี้ไป อย่างนี้เสมอตายตัว คราวนี้อาจจะถามว่าแล้วสถานภาพมันคืออะไรชื่อเนี้ย สถานภาพของชื่อตัวนี้นะ ค่าเสื่อมราคามันถือเป็นบัญชีค่าใช้จ่าย ตัวนี้คือบัญชีค่าใช้จ่ายหมวดที่ห้า หมวดที่ห้าต้องลงด้านเดบิต ใช่ไหมหมวดที่ห้าลงด้านเดบิตแล้ว แล้วค่าเสื่อมสะสมล่ะ ค่าเสื่อมสะสมเนี่ย มันเป็นตัวปรับยอดสินทรัพย์ให้มีมูลค่าลดลงเนี่ย ถ้าเกิดเราไปดู อันนี้มันคือราคาสินทรัพย์แล้วนะ มันอยู่ในหมวดที่หนึ่ง คำถามก็คือ เอ๊ะ มันทำไมอยู่ในหมวดที่หนึ่ง คล้ายๆกับไอ้ตัวคาบเผื่อนี่ของใส่ศูนย์นะ ค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญมันอยู่กับสินมันอยู่กับลูกหนี้ไงมันเป็นตัวหักอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินไง ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวหักสินทรัพย์ถาวรเหมือนกัน ลักษณะคล้ายกันอยู่ในหมวดที่หนึ่งแต่เป็นตัว ลดยอด สินทรัพย์นั้น ดังนั้นธรรมชาติของมันอยู่ด้านอะไรเนี่ยเครดิตเพราะสินทรัพย์อยู่เดบิตในธรรมชาติ ถ้าตัวตัวปรับลดยอดสินทรัพย์ก็ต้องอยู่ทางด้านเครดิตจะต้องอยู่ตรงข้ามกันเสมอ ใช่ไหมอ่ะนึกนึกคู่กัน ลูกหนี้ยังต้องมีค่าเผื่อ ดังนั้นสินทรัพย์ถาวรก็จะมีค่าเสื่อมสะสมเป็นตัวหัก แต่ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวหักเมื่อมันเป็นตัวหักมันต้องอยู่ด้านตรงข้ามกับตัวหมวดหลักของมัน หมวดหลักของมันอยู่เดบิตไงแต่ตัวนี้เป็นตัวหักมันก็เลยอยู่เครดิต คุณยังไม่เห็นภาพใช่ป่ะยังไม่เห็นภาพอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพนะ นี่ นี่คืองบแสดงฐานะการเงิน จำงบแสดงฐานะการเงินได้ไหมฝั่งนี้คือสินทรัพย์ฝั่งนี้คือหนี้สิน และทุนใช่ไหม ไอ้ฝั่งสินทรัพย์เนี่ยจะมีเงินสด แล้วก็จะมีอาคาร อาคารเนี่ยอาจจะมียอดหนึ่งร้อยบาทอยู่ แต่มันจะมีตัวหักเรียกว่าค่าเสื่อม สะสมยี่สิบลบกันเหลือแปดสิบตัวนี้คือยอดสุทธิ ยอดอาคารจริงๆในสมุดบัญชีในวันนั้นเนี่ย หรือเราอาจจะเรียกมันว่าราคาตามบัญชีหมายหมายเหมือนกัน ราคาจริงๆของมันณตอนนี้ เหมือนกับว่าคุณคุณซื้อมันมาเมื่อตอนแรกร้อยหนึ่งผ่านมาสองสามปีคุณว่ามันจะราคาร้อยหนึ่งไหม ไม่ร้อยหนึ่งหรอกมันเสื่อมสภาพลงไปยี่สิบแล้วไง ดังนั้นราคามันเหลือแปดสิบไอ้ตัวค่าเสื่อมสะสมมันเป็นการปรับสภาพให้ตัวเลขมันโชว์ข้อเท็จจริงจริงๆตามหลักบัญชี นะใช้มาต้องเสื่อมสภาพลง แล้วมันก็ต้องอยู่ด้านเครดิตเห็นไหมผมใส่วงเล็บมันต้องเป็นตัวหักใช่ไหม
ค่าเสื่อมสะสมนี่สมมุติว่าเสียปีละ ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าเสียไปยี่สิบบาท สมมุติว่าปีที่สองเสียไป สี่สิบบาทนี่ต้องเขียนว่าสี่สิบเหรอครับหรือว่า
เดี๋ยวก่อนปีที่หนึ่งยี่สิบ
หนึ่งยี่สิบ
ปีที่สองเท่าไหร่ เฉพาะค่าเสื่อมหรือพูดพูดถึงตัวไหน
ค่าเสื่อมสะสมอะครับ
เอาอย่างนี้คำถามนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้แล้วคุณก็จะรู้เลย นะอันนี้ค้างไว้ก่อนเดี๋ยวผมขออธิบายก่อน คือถ้าเกิดผมตอบตอนนี้มันจะมั่วเพราะว่าในข้อมูลที่คุณให้มามัน มันมันไม่คงเส้นคงวา ฟังผมก่อนแล้วค่อยตอบแล้วค่อยถามอาจจะไม่ถามก็ได้ อ่ะสรุปอย่างนี้นะ สรุปแล้วเนี่ยไออาคารที่เราซื้อมาเนี่ยที่ค่าเสื่อมราคาปีละสามหมื่นนะ ปีละสามหมื่นนะอ่ะ พอถึงสิ้นปี เอ็กซ์ สี่ เราลงบัญชีแบบนี้ คราวนี้พอสิ้นปีอีกก็คือสิ้นปี เอ็กซ์ ห้า สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี เอ็กซ์ ห้า เราก็ต้องมีการปรับปรุงอีกใช่ไหมปรับปรุงค่าเสื่อมราคามันเราก็จะลงด้วยเดบิตค่าเสื่อมราคาเนี่ย แล้วก็เครดิตค่าเสื่อม สะสมผมจะผมจะเขียนย่อๆผมไม่เขียนราคาแล้วนะถือว่ารู้กัน ด้วยยอด สามหมื่น อย่างเงี้ย ต่อไปปี เอ็กซ์ หก มันก็จะลงแบบนี้อีกใช่ไหม ใช่ป่ะก็มันปีละสามหมื่นอ่ะปีหกก็สามหมื่นอ่ะปี เอ็กซ์ เจ็ด ก็เหมือนกัน ปี เอ็กซ์ แปด ก็เหมือนกัน ปี เอ็กซ์ เก้าด้วยไหม ไม่ละ เพราะมันอยู่ห้าปีไง ก็ปีที่หนึ่งสองสามสี่ห้ามันไม่ถึงปี เอ็กซ์ เก้ามันก็จบแค่ปี เอ็กซ์ แปด ห้าปี อ่ะคราวนี้คำถามก่อนที่คุณผมจะตอบคุณนะผมก็บอกอย่างนี้ ในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายประจำงวด ปี เอ็กซ์ สี่ ก็จะมีค่าใช้จ่าย สามหมื่น ปี เอ็กซ์ ห้า ก็จะมีค่าใช้จ่ายเฉพาะปี เอ็กซ์ ห้า สามหมื่น ปี เอ็กซ์ หก ก็จะมีค่าใช้จ่ายของปี เอ็กซ์ หก สามหมื่นเหมือนกันก็คือค่าเสื่อมราคาต่อปีต่อปีเฉพาะค่าเสื่อมราคานะ ปีละ สามหมื่น เท่ากัน ก็คือค่าใช้จ่ายเท่ากันแต่ละปีเท่ากันแต่ ค่าเสื่อมราคาสะสมเนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะแต่ละปีมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเช่น ปีที่หนึ่งมีค่าเสื่อมราคาสะสมเท่าไหร่ปี เอ็กซ์ สี่ มีค่าเสื่อมราคาสะสมเท่าไหร่ อ่ะผมเปิดผมแยกให้แล้วกัน ค่าเสื่อม สะสม ปี เอ็กซ์ สี่ มีค่าเสื่อมสะสมเท่าไหร่ นี่ไงคุณดูชื่อดิ
สามหมื่น
สามหมื่น ใช่ป่ะอยู่ด้านเครดิต สามหมื่น พอมาถึงปีห้ามีค่าเสื่อมราคาสะสมเท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่น ก็มาเพิ่มอีก สามหมื่น ปี เอ็กซ์ หก มาอีก สามหมื่น ดังนั้นผมถามว่าสิ้นปี เอ็กซ์ หก มีค่าเสื่อมสะสมเท่าไหร่
ก็ เก้า
ก็ เก้าหมื่น รวมกันคือ เก้าหมื่น ค่าเสื่อมสะสมมันมันเพิ่มขึ้นตลอดเลยถูกป่ะมันเพิ่มขึ้นจากอะไร มันเพิ่มขึ้นจากค่าเสื่อมราคาที่มันเพิ่มขึ้นที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในแต่ละปีไง เข้าใจป่ะค่าเสื่อมราคามันเท่ากันทุกปีอ่ะแต่ค่าเสื่อมราคาสะสมคือมันจะเพิ่มขึ้นจากค่าเสื่อมราคาที่มันมีเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้น งั้นผมถามคุณ ปี X ห้า มีค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่
สามหมื่น
ปี X ห้า มีค่าเสื่อมราคา สามหมื่น นะมีค่าเสื่อมราคาสมเท่าไหร่
ก็หมื่นสองเอ้ยแสนสอง แสนสอง
เฮ้ย ฟังให้ดีนะถามปีห้า ปี X ห้า มีค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่
สามหมื่น
อ่าโอเคปี X ห้า มีค่าเสื่อมราคา สามหมื่น นะมีค่าเสื่อมราคาสมเท่าไหร่
ก็สามหมื่น
เดี๋ยวก่อนคุณคุณคุณแยกให้ออกก่อนค่าเสื่อมราคากับค่าเสื่อมราคาสมต่างกันยังไง ไหนคุณตอบผมก่อน ค่าเสื่อมราคาเป็นยังไง ค่าเสื่อมราคาเป็นค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นปีต่อปี
ต่อปี
ใช่ป่ะค่าเสื่อมราคาสะสมก็คือการรวมกันของค่าเสื่อมราคาในแต่ละปีมารวมๆกัน เรียกว่าค่าเสื่อมสะสม แยกจากกันนะ
แต่ทำไมเวลาบันทึกบันทึกแค่สามหมื่น
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นค่าใช้จ่ายมันจะถูกปิดบัญชีปีต่อปีอยู่แล้ว มันจะหายไปเองคือถูกปิดแต่ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นบัญชีในหมวดที่หนึ่งใช่ไหม หมวดที่หนึ่ง สอง สามมันจะมีการหายอดคงเหลือในแต่ละปียกยอดไปยกยอดมาแต่ละปี มันไม่ถูกปิดเนี่ยมันจะค้างเอาไว้ไง
แต่มันลงแค่สามหมื่นเองอะ
อ่ะก็คุณลงสามหมื่นนี่ใช่ไหมแล้วคุณมาลงสามหมื่นนี้อีกมันก็ต้องรวมกันอยู่ด้านเดียวกัน เมื่อวานทำบัญชีแยกเพศจำได้ปะ แยกประเภทอ่ะ ก็แยกประเภทอ่ะคุณคุณเคยมีอยู่สามหมื่นถ้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันก็ต้องเอามาบวกกัน แปลว่ามันกลายเป็นหกหมื่นถ้าอยู่ด้านตรงข้ามหนึ่งหมื่นมันจะเหลือเท่าไหร่ มันก็จะเหลือห้าหมื่น คุณเข้าใจหลักการบัญชีแยกเพศไหมล่ะมันอยู่ด้านเดียวกันก็รวมกันมันอยู่คนละด้านก็เอามาหากันและหายอดสุทธิ อันนี้ก็คือหลักการเหมือนกันเนี่ย ก็ปี เอ็กซ์ สี่ คุณมี สามหมื่น ไง ปี เอ็กซ์ ห้า คุณมาเพิ่มอีก สามหมื่น เนี่ยคุณมาเพิ่มตัวนี้อีก สามหมื่น ใช่ไหม มันก็วิ่งมาเนี่ยมาบวกมาเนี่ยมาบวกของเดิมไอ้ตัวเนี้ยของเดิมมีเนี่ย พอมาถึงปีนี้มันก็เอาตัวนี้มาอีก สามหมื่น มันจะบวกบวกกันไปเรื่อยๆเพราะมันยังไม่ถูกล้างบัญชีออกไปนี่ แต่ไอ้ตัวค่าใช้จ่ายมันจะถูกปิดปิดรายได้ค่าใช้จ่ายตอนสิ้นปีอยู่แล้วที่เราเรียกว่าปิดบัญชีไอ้ตัวนี้จะถูกปิด ตัวนี้จะถูกปิดแต่ละปีของมันของใครของมันปีใครปีมันแต่ไอ้ค่าเสื่อมสะสมมันยกยอดไปในแต่ละปี เข้าใจว่าค่าเสื่อมสะสมเหมือนกับว่าวันนี้คุณมีเงินห้าบาท ก่อนนอนคุณมีห้าบาทตื่นเช้ามาคุณมีหกบาทวะ คุณก็มีห้าบาท <laughs> พ่อคุณให้มาอีกสิบบาท คุณก็จะมีสิบห้าบาท นะคุณก็จะมีสิบห้าบาทแล้วคุณใช้ไปสองบาทเหลือสิบสามบาทก่อนนอนคุณมีสิบสามบาทตื่นเช้ามาคุณมีกี่บาทก็สิบสามเนี่ยก็เหมือนกันเคยมีเท่าไหร่มันก็รวมๆกันไปรวมๆกันมา ก็หายอดคงเหลือ สรุปค่าเสื่อมสะสม มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เมื่อมีการคิดค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้นในแต่ละปี แค่นั้นแหละ อ่ะคราวนี้คุณถามผมได้เมื่อกี้ที่จะถามเนี่ย
โอ้
จะถามว่าอะไร
อืม คือเวลาบันทึกมันผมงงนิดนึงครับคือ ไอ สมมติว่าปี เอ็กซ์ หก อะครับลง
อืม
ลงค่าเสื่อมราคาสามหมื่นแล้วค่าเสื่อมสะสมก็ต้องสามหมื่น
ใช่ ใช่มันต้องลงตามหลักการบัญชีคู่อยู่แล้วเดบิตสามหมื่นเครดิตสามหมื่น
แต่เวลาถามคือถามค่าเสื่อมสะสมปี เอ็กซ์ หก เท่าไหร่ก็คือ เก้า เก้าหมื่น
ใช่ อ่ะก็ คุณ เวลาคุณเรียนบัญชีคุณต้องนึกถึงบัญชีแยกเพศเสมอเลยนะ คือแม้มันจะบอกว่าปี เอ็กซ์ หก มีค่าเสื่อมราคาสมที่มันลงของมัน เอ็กซ์ หก สามหมื่นใช่ไหมแต่มันมีของเก่าด้วยไง มันมีของเก่าด้วยอ่ะ วันนี้คุณมีเงินในกระเป๋าสี่ร้อยมันอาจจะเกิดจากคุณได้มาเมื่อสามเดือนก่อนยี่สิบก็ได้
แต่คือคำมันใช้คำเดียวกันนะครับ
ใช่ใช้คำเดียวกัน